กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ อาจะลงลาวพัฒนาเนาะมื้อนี้ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปด สำหรับคลิปนี้แอดจะลงเป็นหลักสิบหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ หลักสิบหลักหน่วยล่าง เราก็จะมีเบิ้งคลิปให้จบเด้อพี่น้องจะมีหลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยตัวเดียวที่มันเดินจริงในเล่มเดี๋ยวแอดจะเปิดให้เบิ้งว่าอ่ะมันมีที่มาที่ไปมีเล่มจริงบ่เนาะค่ะแต่สูตรแบบนี้มันเป็นสูตรรุดง่าย ให้พี่น้องเอาไปเบิ่ง อาจเป็นแนวทางใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะว่าสูตรมันสิเดินบ่เป็นดราม่าบ่ อ่าแต่เฮาใส่งานจริงเนาะแอดเพิ่งจะตัดสินใจคัดออกมาเป็นงวดแรก หลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยตัวเดียวล่างเบิ่งคลิปให้จบ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะ ได้พี่ได้น้องจังหอดมือนี้เนาะจังเดินทางมาหอดมือนี้เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลก็ยังหวังเพิงพี่เพิงน้องคือเก่ากราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะเอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง สำหรับหลักสิบหลักหน่วย หลักสิบตัวเดียวแล้วก็หลักหน่วยล่างตัวเดียวจะไปเบิ่งเป็นไฮไลท์ คือเป็นอ่าสูตรสุดท้ายที่จะลงในคลิปนี้เนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะเบิ่งคลิปให้จบ แนวทางกะมีเขามีหลุด เฮาให้ไว้เป็นแนวทางอีหลีเนาะ ค่ะสำหรับชุดหลักสิบ ล่างงวดที่แล้ว สูตรของเฮาที่เดินมาเยาวๆหลุดเป็นงวดแรกนะคะหลุดเป็นงวดแรก แต่มันเดินมายาวโผดโพเฮาก็เลยเอามาลงอีกคือเก่าเนาะค่ะ หลักสิบล่างนะคะ สูตรที่เดินยาวๆมันจะมีอยู่สองสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มันจะมีอยู่สองสูตร นะคะ หกเจ็ด เอาสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะ หกเจ็ดแปดศูนย์สูตรนี้ หลุดไปงวดเดียวเดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดหลุดไปงวดหนึ่ง ก็ถือว่าคุ้มละค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แปดงวดหลุดหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มาเดินต่องวดที่แล้วนะคะ มาเดินต่อหลักสิบล่าง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เข้าที่เลขเจ็ดที่นี่มันเต็ม แอดก็เลยขัดออกมาใส่ใบนี้ แอดจะเขียนไว้ว่าแทนใบเต็มให้พี่น้องสังเกตว่าแทนใบเต็มคือเดินยาวคือผ่านการเปลี่ยนใบการเปลี่ยนใบคือเดินเยอะเดินยาวเนาะแอดแจ้งแล้วแอดเอาออกเลยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันจะคลิปมันจะยาวไปเนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่เลขเจ็ดก็คือใบนี้อันเดียวกันแอดขัดออกมาเนาะ นะคะ เข้าที่เจ็ดเก้าล่าง หลักสิบเด้อค่ะพี่น้องเดินยาว นะคะ ขอให้เดินต่อเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อ มื้อนี้ได้หนึ่งสองสามห้าสิมีสิมาบอ อ่ามันก็มีหลายสูตรที่เดินที่หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ้งสูตรนี่นะคะสูตรนี้เดินยาวๆเดินมา มาหลุดงวดที่แล้ว เดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดหลุดหนึ่งเช่นกันเนาะค่ะแปดหลุดหนึ่ง อ่างวดนี้เฮาได้เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งเอาพี่น้องเบิ่งว่ามันชนที่ตัวใดเนาะค่ะ สองสูตรเก่า แอดจะคัดสูตรใหม่มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะหนึ่งสองสามห้าเจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งชนกันที่เลขสามกับเลขห้ากับเลขหนึ่งเนาะหลักสิบล่าง สิมีมาให้เห็นบ่เอาพี่น้องแคปเอาก้อนเด้อค่ะ แคปเอาหลักสิบล่าง เนาะค่ะ ชนกันที่สามหนึ่งห้าที่สูตรเก่า ไปเบิ่งสูตรใหม่แอดคัดออกมาใหม่เนาะค่ะ สิแมนบ่สิเดินบ่พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ อ่าสูตรก็มีเข้ามีหลุด แอดก็เฮ็ดตามสูตรคำเว้าตามสูตรเนาะมันจะมีสูตร อ่าทั้งหน่อยคู ทั้งหลายคูเป็นธรรมดาพี่น้องเฮ็ดตามสูตรเฮ็ดตามวิธีทำของของสูตร เว้าแน่บ่ได้ล่มอ่า ออก <coughs> ล่มสวนขึ้นมาเนาะค่ะ งวดแรกทำได้หกเจ็ดสามห้าหลักสิบล่างเข้าที่เลขสาม งวดต่อมาทำได้ที่หกอ่าโทษค่ะ เก้าศูนย์หกแปดเข้าที่แปด ห้าหลักสิบล่าง เนาะค่ะ งวดถัดมาได้หกเจ็ดสามห้างวดที่แล้วนี่แหละพี่น้องเข้าที่เลขเจ็ดเก้าเนาะล่าง เนาะค่ะงวดนี้ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าแคปเอาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้ ไปดูสูตรที่สองเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สอง งวดแรกได้สามสี่ห้าสองเข้าที่เลขสามล่างก็คือหลักสิบเนาะค่ะ หลักสิบล่างนะคะ หลักสิบก็คือเลขสามงวดถัดมาได้เก้าศูนย์หนึ่งแปดนะคะเก้าศูนย์หนึ่งแปดเข้าที่เลขแปด ห้าล่างเนาะค่ะ แปดห้าล่าง งวดถัดมาคืองวดที่แล้ว ห้าหกเจ็ดสี่เข้าที่เลขเจ็ดเก้าเนาะค่ะ สิเดินต่อบ่พี่น้องว่า อ่าชนกันอยู่ที่เลข ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่งแล้วสองสูตรนะคะ ไปดูสูตรที่สาม หลักสิบล่างงวดแรกได้สามกับห้าเข้าที่เลขสาม หลายท่านอยากขอวิธีทำเดี๋ยวมันก็หลุดพี่น้องมันบ่ได้เดินยาวปานนั้นแอดบ่ได้แพงสูตรแต่การคัดออกมามันมันเสียเวลาพี่น้องซื่อๆงวดต่อมาได้แปดกับศูนย์เป็นงวดสองงวดก็หลุดแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะแอดมีสูตรใดมีที่เด็ดจังไดแอดก็เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนำคือเก่าเนาะอ่างวดที่แล้วได้ห้ากับเจ็ด ก็เข้าที่เลขเจ็ดเก้า ล่างที่หลักสิบ ที่นี่นะคะแอดจะเทียบชนให้พี่น้องว่าหลักสิบล่างสูตรใหม่สามสูตรนี้ชนกันที่เลขตัวไหน เป็นตามาบอเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มีเข่ามีหลุดเนาะค่ะ ชนกันที่เลข เก้า เลขเก้าเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหนึ่งเนาะค่ะเลขเก้าชนกันอยู่สามสูตรนะคะ ชนกันที่สามสูตรมันสิมาบอพี่น้องกับเบิ้งใส่กันว่ากับช่องใหญ่ๆเพิ่นว่าอ่าตัวใดมันจะเดินนะคะตัวใดมันจะเดินแคปเอาก่อนเด้อค่ะพี่น้องที่ อ่าขายหอมกระเทียมพี่น้องขายหอมกระเทียมแคปเอาสามสูตรนี้ก่อนเดี๋ยวแอดจะเอาที่เด็ดเด่นเลขหลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยตัวเดียวมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ส่วนหลักหน่วยล่างสามสูตรแอดว่ามีเวลาแอดเลยขัดร่วมมาจังเสียเอาพี่น้องแคปหลักสิบแล้วเนาะ หลักหน่วยล่างเดินแบบนี้นะคะ เนาะค่ะ สูตรที่หนึ่งได้สองสามเจ็ดศูนย์สี่งวดสูตรที่สองหกแปดสามสามงวดสูตรที่สามอ่าหกแปดสามห้า ชนกันที่เลขสามสามสูตรที่หลักหน่วยล่างเนาะ มันสิแมนบ่พี่น้องว่า สำหรับหลักสิบชนกันอยู่ที่เลขเก้านะคะ ไปเบิงอ่า สูตรหลักสิบตัวเดียวเนาะค่ะ หลักสิบตัวเดียว หลักสิบตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบิ้งคลิปให้จบเด้อค่ะ หลักสิบตัวเดียว งวดแรกแอดเฮ็ดได้เลขสี่ก็มาที่สี่สาม ได้เลขสามตัวเดียวก็มาที่สามสอง ได้เลขแปดตัวเดียวมาแปดห้า ได้เลขเจ็ดตัวเดียวก็มาที่เจ็ดเก้างวดที่แล้วเนาะค่ะโอ้เวลาคือไว้แต่เนาะว่าสิให้เบิ่งสูตรเนาะค่ะ เอาว่าสิให้เบิ่งเล่มเนาะ นะคะ อันนี้คือหลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหลักหน่วยล่างที่แอดจะเอามานำเสนอที่ได้เลขสี่เม็ดเดียวเนาะค่ะ อันนี้ก็คือหลัก สิบ ล่างโอ้ยจะเป็นจะเป็นบ่เห็นเนาะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเดินมาจังสี่เนาะค่ะ เอาพี่น้องเวลามันไปหลายนาทีแล้วเนาะค่ะ ไปหลายนาทีแล้ว ไปดูที่หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ เห็นอยู่ดีบางหันเนาะพี่น้องเนาะรอบหน้าเวลาน่าจะค่ะมันเดินเนาะให้เวลาหลายกว่านี้ แอดคือบ่มาเฮ็ดแต่เว้นๆมันเฮาก็เฮ็ดหลายแนวเนาะค่ะ เทิงแอดบ่ค่อยสำบายนำพี่น้องตกมาปี ปีเก่าแล้วก็แล้วปีใหม่แล้วก็แล้วอยู่เนาะค่ะหลักหน่วยล่างได้สาม มาที่เลขสาม ได้สองก็มาที่สามสอง ได้ห้าก็มาที่แปดห้า ได้เก้างวดที่แล้วก็มาที่เจ็ดเก้า เอาแคปเอาพี่น้องมันสิแมนบ่แอดบ่ได้รับประกันฟันธงว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดไปตามสูตรเว้าไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะค่ะสูตรตัวเดียวนี่หลุดง่ายเปอร์เซ็นต์หลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แอดให้ร้อยยี่สิบในการหลุดเนาะเอาพี่น้องฟังเบิ่งซำนี้เอาเฮ็ดออกมาหยังกัน แอดเห็นเฮ็ดทิมไว้แล้วมันเดินจริง เดินดีพร้อมเลขเด่นตัวเดียวถ้ามันเดินฮอดสี่มือแล้วนี่ ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะพี่น้องนะคะเก้าสี่เม็ดเดียวจะมาไหมเนาะค่ะ อ่ะบางครั้งลงแนวทางก็จนบ่กล้าลงพุ่นล่ะพี่น้องย่านเขาด่าเนาะ ค่ะเด่นตัวเดียวมาได้บนล่างได้สองเม็ดเดียวอันนี้ได้ซ้ำนี่บ่ได้หลายกว่านี้ ได้เข้าที่สามสองงวดถัดมาได้สองเม็ดเดียวเข้าที่สองสี่ งวดที่แล้วได้ศูนย์เม็ดเดียวมาที่เจ็ดศูนย์เนาะค่ะ งวดนี้ได้เก้าคืองวดนี้เฮาฟันเก่าพี่น้องแอดมักเก่าแอดฟันเก่าเลย ลาวพัฒนาจะมีให้เห็นไหม เนาะค่ะฟันเก่าไว้เลยเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ มันสิแมนบ่ มันกะ ความเสี่ยงมันก็สูงอยู่ดอกค่ะพี่น้องเพราะว่า เฮาก็เฮ็ด คำนวณไปตามสูตรเว้าไปตามสูตรเนาะค่ะ ศูนย์เจ็ดเก้างวดที่แล้วก็มาที่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ สองแปดห้าก็มาที่แปดห้าสองสี่ สองสามสองก็มาที่สามสองทัดขึ้นไปก็ได้ที่สามสี่สี่สามเนาะสูตรแบบนี้รูดง่ายบ่ได้เดินบ่ได้เดินแบบ ไม่ได้เดินง่ายๆพี่น้องรูดง่ายมาก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผ่านเถาะมือนี่เก้าสี่เม็ดเดียวนี่นะคะ สิแมนบ่เอา ว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะหลักสิบล่างเราฟันไว้ที่เลขเก้า เนาะค่ะ ส่วนหลักหน่วยอ่าสามสูตรที่แอดเอาลงนี่บ่มีสี่พ่อโตเพราะฉะนั้นเป็นแค่แนวทาง นะคะ อ่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้องขนาดเฮาเน้นเฮาได้ตัวเดียวเป๊ะๆยังหลุดเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางคักแน่เด้อค่ะเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องหลายๆเด้อค่ะ แอดก็พยายามที่จะแกะจะคัดจะเน้นมาฝากพี่ตอนน้องเนาะ ก็ก็ขอให้เดินต่อสำหรับสูตรของเฮาเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ